สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูข้อมูลนะครับชุดวัดดวงนะครับเป็นสูตรการคำนวณ2ตัวล่าง4ชุด ตรงๆนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่จะได้นำข้อมูลไปคิดวิเคราะห์และก็พิจารณา เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อหาเลือกซื้อ รางวัลนะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรนะครับแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์ดังนั้นก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับควรที่จะใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และเลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆข้อมูลและก็ทุกๆแนวทางนะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับได้มีข้อมูลและก็แนวทางเพื่อนำไปหาเลือกซื้อ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาดูนะครับสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณกันเลยนะครับ สูตรนี้ เริ่มเดินงวดแรกรางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวล่าง62นะครับสูตรหลัก10จะได้67หลักหน่วยได้12นะครับ จับ4ชุด2ตัวนะครับล่างก็จะได้4ชุดตรงๆดังนี้นะครับ6 1 6 2 7 1และก็72นะครับ มาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณกันเลยนะครับ ขออนุญาตขยายสักนิดหนึ่งนะครับนะ ขยายไม่นิดและ เต็มกระดาษเลยนะครับ งวดแรก2ตัวล่าง62นะครับเราก็จะใช้งวด922605นะครับ922605 2ตัวล่าง16เลขหน้าครั้งที่1867ครั้งที่2 281เลขท้ายครั้งที่1 947เลขท้ายครั้งที่2 491มาดูตำแหน่งการบวกของสูตรนะครับ สูตรแรกนั้นจะเป็นสูตรหลัก10นะครับตำแหน่งที่บวกนั้นจะเป็นหลักแสนนะครับ1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ2ครั้ง 9บวกกัน2ครั้งได้18นะครับงวดแรกผลบวกก็จะได้เท่ากับ9บวก9ได้18 18บวก8ได้เท่ากับ26นะครับ บวก1คงที่ได้7ทีนี้มาดูตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็จะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ10บน1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งและก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกด้วยเลข5คงที่นะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4ผลบวกก็จะได้เท่ากับ9บวก0ได้9 9บวก4ได้13 13บวก9ได้22 22บวก4ได้26 26บวก5ได้เท่ากับ31ได้1นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้2นะครับ จับ4ชุดก็จะได้นะครับ6 1 6 2 7 1แล้วก็72นะครับ งวดแรกก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง62นะครับหลัก10เข้าเลข6หลักหน่วยเข้าเลข2นั่นเองนะครับก็เป็นงวดแรกงวดที่1นะครับ งวดแรกงวดที่1นะครับ นี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง44นะครับ งวดแรก6712นะครับงวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง44นะครับ ก็ใช้ผลรางวัลที่1นะครับงวด727202นะครับ7 2 7 2 0 2 2ตัวล่างเป็น66นะครับเลขหน้าครั้งที่1 3 5 5ครั้งที่2 3 2 4เลขท้ายครั้งที่1 4 2 6ครั้งที่2 6 1 5นะครับ6 1 5มาดูตำแหน่งหลัก10กันก่อนนะครับใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้ง1บวก1ได้2นะครับผลบวกของหลัก10 7บวก4ได้11 11บวก2ได้เท่ากับ13นะครับบวก1คงที่ได้4ได้หลัก10 3 4นะครับ นี้มาดูตำแหน่งหลักหน่วยนะครับใช้หลักแสน1ครั้ง10บนนะครับ1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วยเลข5คงที่ 3บวกกัน2ครั้งได้6ผลบวกหลักหน่วยนะครับ7บวก0ได้7 7บวก6ได้13 13บวก4ได้17 17บวก2ได้19 19บวก5ได้เท่ากับ24นะครับ4บวก1คงที่ได้5นะครับ จับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็น3 4นะครับและก็3 5ชุดที่2นะครับเป็น4 4และก็4 5นะครับ งวดที่แล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก4 4นะครับหลัก10เข้า4หลักหน่วยเข้า4นะครับ หลัก10 3 4หลักหน่วย4 5นะครับจับได้4ชุด3 4 3 5 4 4และก็4 5นะครับ ก็เข้า2ตัวล่างที่4 4ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับ9 3 1 4 4 6 9 3 1 4 4 6 2ตัวล่างเป็น4 4เลขหน้าครั้งที่1 3 9 8ครั้งที่2 1 6 7เลขท้ายครั้งที่1 9 7 0เลขท้ายครั้งที่2 2 7 2นะครับ ตำแหน่งหลัก10นะครับใช้หลักแสน1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ7บวก7ได้14ผลบวกก็จะได้เท่ากับ9บวก9ได้18นะครับ18บวก4ได้เท่ากับ22นะครับ2บวก1คงที่ได้3นะครับ ก็จะได้ตำแหน่งหลัก10ในงวดนี้2 3นะครับ ทีนี้มาดูตำแหน่งหลักหน่วย หลักแสน1ครั้ง10บน1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วยเลข5คงที่1บวกกัน2ครั้งได้2นะครับผลบวกของหลักหน่วยได้ตามนี้นะครับ9บวก4ได้13 13บวก2ได้15นะครับ15บวก9ได้24 24บวก7ได้31นะครับ31บวก5ได้เท่ากับ36 6บวก1คงที่ได้7นะครับก็ฟัน2ตัวล่างนะครับ4ชุดตรงๆตามนี้นะครับ26 27 36 37นะครับ ก็จะได้2ตัวล่างตามสูตร4ชุดตรงๆตามนี้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะ2ตัวล่างฟัน4ชุดตรงๆวัดดวงนะครับสูตรแรกหลัก10ได้2กับ3นะครับสูตรหลักหน่วยนั้นได้6กับ7นะครับ จับ4ชุด2ตัวล่างวัดดวงตรงๆนะครับก็จะได้2 6 2 7 3 6และก็3 7นะครับเป็นชุดวัดดวงข้อมูล2ตัวล่างตรงนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านในการนำข้อมูล ไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับตัดสินใจหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับ